สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้า สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ <laughs> มี เอฟ ซี ส่งของมาให้จ้า มามาเปิดเมืองน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ลงคลิปขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า พอสุนั่นส่งของมาให้กินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ จ้า มาเมืองกันเด้อค่ะเด้อ มาเมืองน้ำกันว่ามีหยังค่ะแม่ติ๋วฟ้าวเปิดบ่แม่น <laughs> มันเป็นร่างอะ <laughs> นั่น โอ้ คือหอม คือหอมกินผลไม้ออกมาแท้เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องจ๋า อืม เกอรี่มาส่งเมื่อกี้นี่จ้า อืม นี่เนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ จ้า โอ้โห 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 จ้า พี่น้องจ๋า ผลไม้จ้า อืม ผลไม้ จาก ซ่องน้องแพรว่าเด้อจ้าเด้อ ป้าพี่น้องจ๋า ผลไม้ สองชนิดร่วมกันจ้า เดี๋ยวนะคะแม่ติ๋วจะให้ดูนะคะ จ้า ดูดูไปด้วยกันเลยค่ะ ผลไม้สองชนิดจ้า นี่จ้า ผลไม้สองชนิดเลย จ้า นี่นะคะ มันก็จะมีหน่วย ปะปะปนปนกันมาเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็จะเลือกออกจังซี่จ้ะแต่ก็สดดีอยู่นะคะ จ้าสดดีอยู่จ้า อันหน่วยสุกๆนี่ยายติ๋วจะไปปลูกเด้อค่ะเออ หน่วยสุกๆที่มันนั่นเนาะค่ะเนาะอืม ยายติ๋วปลูกก็ปลูกง่ายๆจ้ะโยนทิ้งไปมันขึ้นเองเลยจ้ะในกระถาง นี่นะคะจ้ะ ดูได้เลยค่ะพริกสดๆนะคะ ผลไม้ สีน่ากินมากค่ะอืม นี่นะคะ เดี๋ยวยายติ๋วก็จะกัดจัดการเด็ดละกะ ไอ เด็ดละกะจะเอาเก็บใส่ในช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ไปกินนานค่ะ แต่บ่น่าไปได้หรอกเพราะว่าบ้านยายติ๋วกิน กินเยอะโอ้ยต่อไปมะเขือพวงจ้าปาด มะเขือพวงงามงามจ้ะพี่น้องจ้า อืม มะเขือพวง เดี๋ยวยายติ๋วจะเทออกให้ดูเลยนะคะ คอยดูกันค่ะ ปาด แล้วก็มีปลาแห้งจ้ะ ปลาแห้งน้อยเนาะค่ะเนาะจ้ะ ถุงหนึ่งจ้ะ มีหยังอีกเนาะอันนี้เนาะบัดนี้ห่อนี่ห่อนี่ ห่อนี่โอ้ยอันนี้ผลไม้อีกคนละชนิดอีกค่ะ ยายติ๋วบ่เทเด้ออันนี้เด้อเป็นพริกขี้หนูสวนจ้าอืม อ่า นี่นะคะ ผลไม้ <laughs> อืม อ่ะ อันนี้คือที่มันมะม่วงจ้ะมะม่วง ป้าตีโทพี่น้องจ้าบักม่วงจ้าบักม่วง บักม่วงไง อ๋อ อ่อนซ่อนจ้ะอ่อนซ่อน จ้ะ โอ้อันนี้สอดก้น บักม่วงไงค่ะบักม่วงไง งามโอ้อันนี้พี่น้องจ๋า มะม่วงสุกก็มีค่ะ เอา นี่จ้ะ โอ้อันสุกนี่น้ำดอกไม้ได้จ้ะ น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ อืม จ้ะโอ้ยมะม่วงสุกมะม่วงสุก พี่น้องจ้า โบมมาเลย โทโทโท สีทองเลยค่ะ โอ้ขอบใจน้องแพรวาหลายๆเด้อมึงดูจ้ะ มะม่วงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย จ้ะ น้ำดอกไม้นะคะ สดๆเลยจ้า อืม จ้าโอ้ยพี่น้องจ้าบ้ามึงสีบักม่วงน้ำกันจ้า อ่า นี่สวยไหมคะ สีมะม่วง เอ้ยพี่น้อง <laughs> จ้ะนอกนั้นสุกเบิดเลยมีบักดิบสี่หน่วยจ้ะ มีดิบสี่ลูกนะคะ อืม นี่ค่ะ อันนี้ผลไม้แท้อันนี้กับผลไม้แท้เด้อค่ะเด้อแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนด้วยค่ะ หนึ่งห่อใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะพริกพริกขี้หนูสวนจ้า ขอบ ขอบคุณด้วยจ้ะเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆลูกแพรวาจ้าเออที่ส่งของกินมาให้เนาะค่ะเนาะน้ำจิตน้ำใจจ้าแล้วก็มีปลาเล็กอีกหนึ่งถุงนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายเลยอ่า ขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนเด้อลูกเด้อจ้า ด้วยความฮักความแพงเนาะค่ะเนาะ จ้า ฮู้จักกันเพื่อน พี่พ้องน้องพี่ทั้ง YouTube จ้าน้ำจิตน้ำใจ จ้าขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อขอให้แขกเขาเต็มรีสอร์ทเลยจ้า อืมเพราะสุนั่นก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อน้องฝนก็เรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อจ้ายายติ๋วขอจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะบ๊ายบายจ้าทุกคน love love นะคะ